มาครับท่านผู้ชมเอามาใส่หมายแรกเขาเลยนะครับผม หมายแรกไอ้เก่งจะปักไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เพียวของมันถังมันไอ้ โล่งๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าทางมันเดินมาจากปูนนะครับพอเรากลับไปปูนนั่นแล้วก็มานี่นะครับเราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม หมายแรกของเรา อดีตมือแน่หนู โอเคครับท่านผู้ชม หมายแรกของเรา โอเคครับไปหมายต่อไปแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมเช่นเคยครับผมเรามาอยู่กัน <laughs> ไปอยู่กันกลางทุ่งนาครับท่านผู้ชมไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมา ใส่ ไอ้กับดักหนูเช่นเคยครับท่านผู้ชม วันนี้มี8หลังครับผมอีกหลังหนึ่งเสียฮะยังไม่ได้ซ่อมนะครับผมสั่งอันใหม่ก็ยังมาแม่ด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เลยใส่8หลังเข้าไปก่อนเนาะ ด้วยเหยื่อของเรานั่นก็คือเหยื่อมันสำปะหลังนะครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งจะพาท่านผู้ชมไปใส่ก่อนนะครับผมเพราะดูบรรยากาศด้านหลังฮะ ฟ้าเริ่มจะมืดครึ้มมาแล้วครับผมไม่เก่งกลัวฝนตกก่อนนะครับผมไปครับท่านผู้ชมไปครับ วันนี้เราจะเอาน้องเล็กของเรา ลงหมายนะจุดนี้นะครับผม นี่ โอ้ พอครับมีตึงหวยมีตึงหูให้ได้ลงน้ำครับท่านผู้ชมโอ้โห อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ วันนี้เอาน้องเล็กของเราเฝ้าปากรูเลยครับท่านผู้ชม ดูฮะว่ามันจะมาก่อนนะครับผม รูมันอยู่ตรงนี้ แต่ผมว่าเป็นรูล้างก่อนนะครับผม รูล้างกับรูสกปรกกันเนาะ โอเคครับผมใส่เลย มัดไว้ก่อนนะครับ ปับ โอเคครับท่านผู้ชมไอ้เก่งใส่ หลังที่2ของเฮาเซตเรียบร้อยนะครับผมหลังต่อไปไอ้เก่งจะมาได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะเพราะว่ามันจะใช้เวลานะครับผม เอาไว้เวลาเฮามาใจกันในวันพรุ่งนี้เช้าด้วยกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ไปครับท่านผู้ชมกลับบ้านครับเดี๋ยวไอ้เก่งจะไล่ใส่ก่อนนะครับผมไปครับผม ขึ้นยังไงเนี่ย เอา ไปครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับไอ้เก่งผมแล้วนะครับผม เอามาใจกับดักหนูที่เราใส่ไว้แต่วานนะครับผม <laughs> ตะกี้จอดรถไว้ <laughs> ปังกระด้างลงข้างเหมืองวะครับผม ไปครับท่านผู้ชม เราไปชมกันนะครับว่ากับดักของเราแปดหลังนั้นมันจะได้ตั๋วกันนะครับผม ไปครับท่านผู้ชม เรามาชมหลังแรกของเราเลยนะครับผม หลังแรกอยู่ตรงไหนเอ่ย หลังแรก หลังแรกโห ไว้ลืมตี่ครับท่านผู้ชม หลังแรก โอ้เฮ้ ไม่ลั่นครับท่านผู้ชม หลังแรกของเรา ไม่ลั่นอีกแล้ว อ้าว เหยื่อมัน มาหลังแรกก็นี่จะฟาวแล้วท่านผู้ชม เอาล่ะ ไปครับ ไปหลังที่สองเลย ไปหลังที่สองเลยดีกว่า โอ้ย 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 จะมีตัวไหมนะ วันนี้ตามมาอยู่ตัวครับวันนี้ ไปครับผม ไล่ตามลำเหมืองไปเลย โอ้ย ตามลำเหมืองไป อยู่ที่ไหนเอ่ย เอาอย่างครอบๆแคบๆ โอ้ย เตอร์ ไป เอาแล้วครับ โอ้ เตอร์มันสาบกินหนูครับท่านผู้ชม ดู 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 เตอร์ นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่ ติดนี่หนึ่งตัวครับผม นี่ครับผม นี่ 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 ได้ครับท่านผู้ชม ดู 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 โอ้ ตัวปองงามอยู่ครับผม ถึงขั้นใหญ่ เตอร์ ไป โอ้โห เตอร์บุญโคลูกตำบลมา จะครบครับนี่ เอาละครับผม เหยื่อมันของเรา ได้งานอยู่ครับ ได้งานอยู่ นี่ครับ นี่ครับผม เหยื่อหัวมัน นี่ครับผม ไปครับ ไปหลังต่อไปเลย ให้ดมหน่อย ดมกระแหงบอ ห้ามครบ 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 ไปครับผม ไปหลังต่อไปเลย ตามห้ามครบ หลังต่อไป ที่ไหนนี่ หลังที่หก หลังที่หกที่เจ็ดอยู่ไหนอะ โอ้ นี่ครับผม มีนี่หลังหนึ่ง ตามไป ทิ้งนี่นะ เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย โทษครับ กู้ครับ กู้ เอ๊ะ มันเป็นแมงอย่างครับ มาแทะๆแล้วนะ อ๋อ หอยครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ห้อยตัวยนต์ ตัวยนต์เนี่ย ไอ้นี่ กินหมดเรื่องหน้ากินหมด อึ๊บ ไปครับ ไปหลังต่อไปเลย ข้ามลำเหมืองมาฝั่งนี้ โอ้ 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 หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็ดักปิ้งครับผม นี่ ดักปิ้งนินงอยครับท่านผู้ชมวันนี้ อ้าว กู้ครับผม หัวมันของเรา ไปครับ ไปหลังต่อไป หลังที่ 5 ครับท่านผู้ชม ที่ใส่ไว้ตรงนี้ เอาละครับท่านผู้ชม นี่ ไอ้เก่งวางไว้ตรงนี้นะครับผม แล้ว โห หายไปไหนอะ เหยื่อของเรามีนี่ครับผม นี่ เหยื่อของเราอยู่ตรงนี้ เอ้า หายไปไหน โอ้ เชือกตึงๆ ครับ เชือกตึง เชือกตึง เอาแล้ว ลุ้น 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 นั่น เฮ้อ นั่น เตอะ ท่านผู้ชม โห ยังได้เนี่ย มันจะตายนะเนี่ย มันยังในคลิปของคนอื่นเปิ้นใจ้ครับ โห มันไปไหนเนี่ย บ่ติดครับท่านผู้ชม ลั่นบ่ได้นะ อ้าว โอ้ นั่นเตอะเหรอ เฮ้ย มันได้มาใจเมื่อคืนเป็นยาครับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามสามหลังครับผม นะครับผม สุดท้ายเก่งใส่ไว้บนเพนะครับผม ใส่ไว้โดดๆ ของมันเลย นี่ มีหมายของเราอยู่ นี่ครับผม หมายของเรา ลุ้นด้วยกันครับท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชม บ่ลั่นครับผม เนี่ย ไม่ดิดครับผม ไม่ดิด ไม่กินอะไรเลย เอาครับ กู้ครับผม กู้ครับ อึ๊บ เอาครับผม เก่งขออนุญาตกู้ก่อนนะครับ อะไร โอ้ ที่หนูนี่บ่ดีด มาดีดมือเจ้า นี่ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สรุปความหมานของเราวันนี้ <laughs> น้อยกว่าทุกวันครับผม ได้ตั๋วหนึ่งครับผมนี่ แต่ก็พอได้เอาแก๋งอ่อมอย่างนะครับผม แก๋งอ่อมควายแห้งได้อยู่นะครับผมนี่ ได้หนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ถือว่าบ่แห้วนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผลงานเฮาบ่เป๋นตี้น่าพอใจ๋เต้าใดนะครับผม มันได้ตั๋วเดียวเนาะ และแหมอย่างตั๋วก็บ่ปอขยายเต้าใดนะครับผม ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าเฮาก็ไปแก้ตั๋วกั๋นใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าได้เปลี่ยนหมายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปืนแมลง หรือว่าครั้งต่อไปไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปใส่ตี้ไหนนั้น รอติดตามชมนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ ปิดคลิปก่อนครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปครับผม บรรยากาศมืดๆ ครึ้มๆ ครับผม แต่คืนฝนก็ฮี่จะตกเหมือนกั๋นครับ ไปครับท่านผู้ชม กลับบ้านกันครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ไปครับผม